นี่เนาะ
นะ
<laughs> มาหา
ต้องเอาเรื่องว่าไว้ตรงนี้เด้อ
มาหาแนวกินแลงพี่น้อง
โอเค
อันนี้ตุ้มอันกุ้ง กุ้งเต้น กุ้งเต้น กุ้งฝอย
จุ่มนี่หยังกันแน่ฮะ
ตุ้มกุ้ง กุ้งฝอย นั่น
ถ้าจังน้ำลงไปแล้วจะบ่เปียก
กุ้งฝอย
ต้องอันไว้แล้ว
นี่เอามาใส่ ใส่อยู่หนองนี่เนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งเขาเลือกเท่าไหร่เด้อ
นี่นี่
ว้าว
หนองนี่
ว้าวว้าวว้าว
<laughs>
น้ำตั้งตั้งนั่งไก่ไตได้
เออ
ตั้งนั่งไก่ไตได้ตั้งตั้งนั่งไก่ไตได้
บรรยากาศทุ่งนาเนาะ
เนี่ยแม่เหนียวมันต้องที่เจ็บหอยเด้อ
เอาบรรยากาศมาฝากค่ะ
ดีดีแม่เบิ้ง
เฮ้อ
ตัวนี้แม่เนี่ย
อิหยังครับ
เนี่ยเจ็บหอยได้หนึ่งตับ
เออ มาเบิ่งกุ้ง มาเบิ่งกุ้งยายแหบ เพิ่นใส่ตุ่มไว้
โอเคตับ
สวัสดีครับก่อน